เราจะมาพูด หลัก จริยธรรมของพระโพธิสัตว์10 ประการ ซึ่งน้อยคนนักที่จะรู้เรื่องนี้ กับผมหรืออาตมาภาพ จะชี้แจง ขยายความ ให้ทุกท่านได้เข้าใจ ข้อที่1พระโพธิสัตว์ ไม่ ปรารถนาเลยว่า ร่างกายจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ข้อที่2พระโพธิสัตว์ ครองชีวิตโดยไม่ปรารถนาเลยว่า จะไม่มีภยันอันตราย ข้อที่3พระโพธิสัตว์ ไม่ปรารถนาเลยว่า จะไม่มีอุปสรรค ในการชำระจิต ให้บริสุทธิ์ ข้อที่4พระโพธิสัตว์ ไม่ปรารถนาเลยว่า จะไม่มีมารมาขัดขวางการ ปฏิบัติภารกิจ ข้อที่5พระโพธิสัตว์ คิดว่า จะทำงานให้นานที่สุด โดยไม่ปรารถนาจะให้สำเร็จ ผลเร็ว ข้อที่6พระโพธิสัตว์ จะคบเพื่อน โดยไม่ปรารถนา จะได้รับผล ข้อที่7พระโพธิสัตว์ จะไม่ปรารถนาว่า จะให้คนอื่นต้องตามใจตนเองเสมอทุกอย่าง ข้อที่8พระโพธิสัตว์ จะทำความดีกับคนอื่นโดยไม่ปรารถนาสิ่งตอบแทน ข้อที่9พระโพธิสัตว์ เห็นลาภแล้ว ไม่ปรารถนาจะมีหุ้นส่วนด้วย ข้อที่10พระโพธิสัตว์ เมื่อถูกใส่ร้ายป้ายสีติเตียน นินทาแล้ว ไม่ปรารถนาจะโต้ตอบหรือฟ้องร้อง นี่คือ จริยธรรมของพระโพธิสัตว์10 ประการ ในสมัยพุทธกาล มีพระโพธิสัตว์รูปหนึ่ง ได้จาริกสัญจรไปพบ พ่อกับลูก ถกเถียงกัน ถึงขนาดขั้นรุนแรง ลูกจะฆ่าพ่อ พระโพธิสัตว์ก็เข้าไปเจรจา หวาดล้อมด้วยเหตุผลต่างๆ นานาเพื่อที่จะยุติเหตุการณ์ร้ายในครั้งนั้น พระโพธิสัตว์ ใช้ทุกวิถีทาง เพื่อจะให้ผู้เป็นลูก ยอมจำนน ในความถูกต้อง พระโพธิสัตว์ เจรจาแล้วไม่เกิดผล ลูกชายจะฆ่าพ่อ รุนแรงกันถึงลูกชายควักมีดควัก อาวุธไว้แล้วจะแทงข้อ ผู้เป็นบิดา พระโพธิสัตว์เข้าไปห้ามปรามขนาดไหนก็ไม่ได้ผล ถึงที่สุด พระโพธิสัตว์จะต้องตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว ปรามก็ไม่อยู่ห้ามก็ไม่อยู่ แสดงธรรม ให้ฟัง ก็ไม่ได้ผล พระโพธิสัตว์ ต้องตัดสินใจขั้นเด็ดขาด โดยการฆ่าผู้ที่เป็นลูก เพื่อช่วยพ่อ แต่จริงๆไม่ใช่ช่วยพ่อ จริงๆก็คือช่วยลูกนั่นแหละ เพราะถ้าพระโพธิสัตว์เห็นแล้วเนี่ยยับยั้งเหตุการณ์ไม่อยู่เนี่ย พระโพธิสัตว์รู้แล้วว่าผู้เป็นลูกเนี่ยจะตกนรกหมกไหม ลึกเพราะทำอนันตรยกรรมนะฆ่าพ่อ อนันตรยกรรมฆ่าพ่อตัวเอง จะปิดอบายภูมิทั้งหมด พระโพธิสัตว์จึงจำเป็นต้องฆ่าผู้เป็นลูกพระโพธิสัตว์ยอมตกนรกแทน คนเป็นลูก ดับขันไป ก็คงจะตกนรกแค่ ไม่ลึกเท่าไหร่ นี่คือหน้าที่ของพระโพธิสัตว์ ก็ผมอยากจะให้ทุกคนทุกท่าน ทราบภารกิจของ พระโพธิสัตว์ พระแต่ละรูปก็ มาทำหน้าที่พระโพธิสัตว์ก็ให้ท่านพิจารณาไตร่ตรองใคร่ควรหา เหตุและผลแล้วมาดูว่าทุกคนเกิดมาเป็นพระโพธิสัตว์ หรือจะเป็นพระปัจเจกกับพระพุทธเจ้าหรือจะเป็นพระโสดาบัน แค่นี้ท่านก็คงจะมองออกแล้ว ก็ผมให้ข้อคิดแต่เพียงเท่านี้ ขอเจริญพร